สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Donut Channel ค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Sakura School Simulator ค่ะฮูสุ่มนี้เราจะมาทำรถ VS กับแก๊งยากุซ่าสีชมพู จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย ซึ่งมันสามารถ VS ได้ด้วยเหรอ ได้สิ เดี๋ยวเราทำให้ดู เอารถตัวเองก่อนเป็นอย่างแรก ถ้าไม่พอก็เอารถบอย ถ้าไม่พอก็เอารถสีขาว ถ้าไม่พอก็ เอาที่อื่นๆที่มันมีรถ หรือว่ารถที่เขาขับตามถนน โอเค จนกว่าเราจะชนะ แล้วผ่านไปด่านต่อไปได้ เออ ชึบ อืม โอเค ตรงไปเลย ลงตรงไปเร็วๆสิ อืม ดู เราต้องค่อยๆด้วย ค่อยๆ ค่อยๆ ถ้าเรารีบเกินมันอาจจะ เลยแล้วก็ชนแล้วอาจจะบุบก็ได้ เออ อุ้ย Oh my god อู้ Oh my god อุ้ย เออ เดี๋ยวเราไปออกจากสะพานก่อน โอ้ย เออ อืม เออ โอเค น่ากำลังจะมา ใช่ไหม ตรงไปก่อน อือ อ่า โอเค อุ้ย เหมือนน่าจะไปเผลอยิงโดน เอิบ อ่า เอิบ โอ้ย รถคว่ำแต่กลับมาได้ เออ รถคว่ำแต่กลับมาได้ โอเคนะคุณเมื่อกี้เราหยุดไปสักพัก รถเราก็พังเลย ต่อไปเราก็ต้องเอารถของบอยนะคะ หู ว้าว ไม่ มาแล้ว แก๊งซ่าสีชมพูมาแล้ว โอ้ โอ้ไม่นะ โอ้ no โอ้ no โอ้โอ้ no เออ เออ อืม โอ้ย โอ้โอ้เฮือก โอ้ย โอ้ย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 เหือก โอเคนะทุกคน เราก็ต้องเอาอันใหม่ อันที่ดีกว่าเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว โอเคทุกคน เราก็ต้องแบบว่าแบบใหม่ โอเคทุกคนเราก็จะ โอ้โอ้หลบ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  รีบหลบกันเลยทีเดียว เออ ตุยอีกแล้ว การที่จะเอาเข้าไปเอารถคือยากมากเราต้องการรถสีขาวแบบกำยำ กำยำกำมำ เออกว่าจะเข้าไปได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆว้าย มีตัวสีเขียวด้วย โอ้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 มันก็ขับยากอยู่ อ้าว รถนี้ไม่ได้พังเหรอ รถบอยไม่ได้พัง โอ้ my god โอเคทุกคนตอนนี้เราต้องจัดการ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาขวางเราให้หมด เสียงอะไรผิดปกติมาก โอ้ อืม เฮ้ย ไม่นะ เออ ไม่ รถมันจะพังแล้ว อึ๊บ เอ้ย Oh no อยู่ดีๆรถนี้มันก็สามารถกลับมาใช้ได้ Oh no Oh no Oh oh no Oh อ่า Oh sorry เอ่อ เก็บกระสุนหน่อย ป้องกันตัวเองสักนิดนึง อึ๊บ ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ก็ตามแต่เราก็เก็บหมด เออ เก็บหมดไม่รู้ใคร เฮ้ย รถเอากลับมาได้ไงอ่ะ เออ ไม่เป็นไร กลับมาก็ดี อยู่ไหน เออ โอ้ยบอยตุย อยู่ด้านหลัง หุย แบบนะ อุ้ย เขาหยุดทำไมอ่ะ หยุดทำไมก่อน เออ หยุดทำไม เออ โอเค เรารู้แล้ว เราควรจะไปทางไหน โอ้ยตรงข้ามเลย เออ อ่า อ่ะ ไม่เดินอีก อืม โอเครู้แล้ว อันนี้คือรู้จริงๆจังๆ แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมออก อยากให้เราผิดหรือไง ก็คือแบบว่าดูแล้วตัวเองก็ว้ายโดนชน อย่างเงี้ย เออ อุ้ยคุณ เข้าอยู่ในนั้นได้ไงอ่ะ เราก็เข้าได้เหมือนกัน เออ อ่า อืม รถเข้าได้แต่ออกไม่ได้เฉย อึ๊บ อ๋อ อุ้ย เข้าไปทำไม เข้าไปทำไม อึ๊บ อ่า ชึบ เย้ อุ้ย ระวังด้วยสิคะหญิง เออ โอ้ย เอาใหม่ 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 อุ๊บ เฮ้ย รถเราเปลี่ยน เออ เข้าทัน เข้าทัน รถเราสามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม ก็แปลกดีแบบที่เราไม่เคยเห็น เออ โอเค ตุยแล้ว เออ ไม่รู้หมดหรือยังแต่ก็ คิดว่ายังเพราะว่าเขาบอกว่ายังไม่หมดยังเหลือเจ็ด คนแต่ไม่รู้หายไปไหน เราต้องเดินอู้ดูแล้วอยู่ไหน ครั้งเดียว เหลือหกคน อ่าเป็นคำพูด ว่าครั้งเดียวเหลือหกคน ครั้งเดียวเหลือหกคนจริงๆ เออ โอ้ยคนที่ตัวเขาก็นอนดิ้นดิ้นรนรนตรงนั้นเนาะ โอ้ย เฮ้ย ทำไงดี โอเค หล่นมาตรงนี้ เออ จากหกคนจะเหลือห้าคนไหมมาดูกัน จากหกคนจะเหลือห้าคนไหม โอ้ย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  โอ้ยไม่โดนเลย เออ เออจากหกคนจะเหลือห้าคน แล้วก็ จากห้าคนก็ ห้าคนเหลือสามคนเฉย อ่า อ่าเซ จากสามคนจะเหลือกี่คน จากสามคนจะเหลือกี่คนสองคน อืม เห็นแค่นี้อ่ะ มีอีกไหมมีอีกไหม แบบแต่เราสร้างรถมาเองกว่า มันจะได้ไม่ต้องแบบว่าโอ้ควันขึ้นเหรอต้องเปลี่ยนรถเลยเดี๋ยวนี้ไม่เราจะไม่เป็นอย่างนั้น เอา มันก็อันนั้นเกิน เอิ่ม เอาที่มันแบบว่าสามารถ ป้องกันเราได้อะ อู้เก็บกระสุนกันดีกว่า ชึบ อ่า เออ เรามียี่สิบเก้านัด ไม่ใช่ ปุ๊บ เหลืออีกสองคน อยู่ที่โรงเรียน ได้เลยจัดไป นี่ไงโรงเรียน ชึบ อืม โอเคนะ อยู่ตรงนู้นนั่นไง อุ้ยพังเลย โอ้ my god โอเค เราจะไม่ยอมแพ้ อืม โอ้โห ก็คือมาแบบใด เออปกติละ เมื่อกี้ดูไม่ปกติเนาะทุกคน ปึ๊บ โอเคอยู่หน้าโรงเรียน โอ้เฉียด เออ อืม โอเค ชึบ หาย หายไปไหน อยู่นี่ เออ อีกหนึ่งคนละ ไม่ได้อยู่นี่หรอ ทำไมกระจายกันไปทั่วจัง โอ้